คือบ่น้อ
ที่นี่
พากันไปเบิดสุคนเอาโลด
<laughs> สิว่าจังไดเนาะผมก็เขินตัวอีแม่แต่ว่า มาพอเพิ่นแล้วกับผู้จบผู้งามจังสี่นี่ หัวใจของผมนี่ ก็จังสิตกหลุมหักนี่ล่ะ
สวัสดีจ้าคุณ
สวัสดีครับ ลานางเอ๋ย พี่นี่มาพบพ่อ หัวใจสั่นน้อยเย็นไหว ลูกสาวไผ่ละคนงามบ้านอยู่ใสนอนอง แม่นเจ้ามีแฟนสอนกันเลยยังก็ทำแน่ อุ้ยเดนอ ถ้าบ่มีคู่สอนโตอาย อยากหัวเมียง
ผู้บ่าวเอียงมาขี้ดื้อแท้
บ่แบบยังเกียงเกียง ว่าแบบยังเกียงเกียง
เป็นตาย่านแท้
พี่หลงหักแต่มองเห็นวาสนาได้พาเฮาได้พบกันในวันนี้
ไปยืนอยู่พุ่นก็ได้ดอก
ลานางเอ๋ย
ไอ้บ่พอ
หอมเป็นตาไน ลานางเอ๋ยถ้าบ่มีกูสอน พี่นี่อยาก เคียงหมอน น้ำนองสิได้ บ
โอ้ยเนาะ
่
กูใส่หยังมามือไว้แท้
คือหายแท่หนอบาดที่เนี่ย มือนี้มาพบพอสิขอเกี่ยวก็มานาเอ้ยอ้อย คนงาม เอ้ย
คือจู่เขาจู่เขาแท้มือนี่แหม่
บ่ชู้จังไหนเนาะ
ห่วยมันอดหลายมือปะนั่นตีเดี๋ยวนี้
ก็สิหลายตัวน้องไปล่ำกรุงเทพบ่ล่ำจักเทื่อ อยากเกี่ยวสู่อีแม่เบิ่งซั่นเด้ ว่าจังน้องหลา แม่นจะซื้อไปจังได มาจากบ้านใดเมืองใดเสน่ห์คือผู้จงผู้หูผู้งานแท้
นั่งถึงมองถึงยิ้ม ลิ้มผ้าปางประสานตอบพอได้เป็นเย็นแก่เชิงสู่หมู่ผู้ชาย น้องหากเนาอยู่ใจใช้ทินดินแฝง ส่วนบิดามารดาเพื่อนนั้นคงอยู่ทางบ้าน
พ่อกับแม่บ่ได้มาติ
น้ำมาก้อนของน้อง บัวคำนั้นเป็นเสือ
เป็นซื้อบอกเขาอีแม่
พาแต่น้องใหญ่ขึ้นแฟนสู้กะบ่มี ส่วนว่ากำไฟอายมีน้ำซื้อฉันใด โปรดจงไขว่าจาต่ออีนั่งบังดูอาย ใช้เอ่ยใช้ให้บอกบาง ที่นั่งจะถามไทย
ว่าจะได้กระดองละไอ้บ่ค่อยได้ยินไหม
น้องอยากหัวจังค่อยถาม เห็นใช้งามน้องจังเว้า ให้หวันอายนั่นว่ามา คุณพี่เอ๋ย
ว่าจะได้กระดองลา
ส่วนว่าทางไฟน้องมีสื่อว่าบัวคำจ้า ส่วนอายนั่นมีสื่อว่าจังใดน้อแม่นไปจังใดมาจังใดน้อจ้า
อ๋อ ส่วนว่าโตของอาย มีนามสื่อสุริยา
สื่อว่าสุริยะ
ส่วนบิดามารดาผู้นางคอยอยู่ทางบ้านแต่ว่ามาพ่อน้องสาวลาเมื่อนี้นี่ หัวใจของอายสุริยานี่ เป็นเต้น ตุบตุบ ตับตับ
โอ้ยมันเป็นจังใดพี่สุริยา
คือจังสิหลงหักน้องลาแล้วเนี่ย
หลงหักบัวคำ
ไม่ละบ่คำ
พี่สุริยา พี่สุริยาว่าพี่สุริยาหลงมักหลงหักบัวคำนะ เราพี่สุริยาบ่รังเกียจคนถูกคนยากคือจังบัวคำบ่
บัวคำ แม่นสิถูกอยากให้ต่อยตำอนาถาพี่สิขันอาสาหับพระนามพี่เลี้ยงซอย บัวคำบ่ต้องเป็นห่วงดอนลา แม่นสิถูกยากปันใด พี่สุริยากสุเดนงลา คือจังหัวใจของอายนี่ล่ะ
เว้าอีหลีบ่พี่สุริยา
แม่นละบัวคำ
ส่วนว่าบัวคำน่ะก็แอบมักแอบหักพี่สุริยาตั้งแต่แรกเห็นเลยเด้
อีหลีเตียวบัวคำ
โอ้ยแต่ว่าขั้นทางอีหลีน่ะพี่สุริยากล้าไปขอบัวคำก็พอบัวคำอยู่บ้านบ่
ไปตอนนี้ก็ได้เลยบัวคำ
ไปตอนนี้เลยบ่
ไม่ละน้องลา
ขั้นบัวคำ สิส่วนไปกินข้าวกินปลาอยู่บ้านสิไปน้ำบ่อล่องส่วนอายเพิ่นเบิ่งดู
ไอ้ขวาด เศร้าลู่โตบอกว่าจะมาผิดเวลานี่
ได้ไป ได้ไปเอาไปเนี่ย
ได้แล้ว แม่นหยังเนี่ย
เอา เราต้องป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันจังไหนผมว่าแม่นอัน เนี่ยยศใส่มาม่าแหม
โควิดนะเนี่ย มาจากโอ้ยองค์ชัย มันจะเป็นมาจากไหน
พี่น้องได้ไปนี่ ได้ไป บ่ย้อนดอก เอาไปใส่
คือจังสีดอกจ้า
ป้อง
บวกคำว่าสิส่วนหมูอายเนี่ยไปกินข้าวกินปลาอยู่บ้านสิไปน้ำบอสันเด
ไปบ่ค่ะ
ไปอยู่แต่ว่าห้ามตำคือว่างันเด้อตำหุงเด้อ
เอามาสิตำมาคุ้งให้กินอยู่แหม่องค์ชายสุริยาเพิ่นมาท่านได้กินน้ำหมูอยู่
เมน
เออ
เอา
ไอ้ขอดกันเลยเนาะ
ตำแซ่บกระดอแม่เนาะ ขณะสันไปเนาะไปเนาะไอขอดเนาะ
ไปน้ำกันเบิดสุขูสุ
ไปครับไป
ไปน้องกันบนนี้อะไรขอด
คนนี่แหละค่ะ
ขณะสัน
ไปเดี๋ยว
บวกคำเสภาออกเดินทางเนาะพี่สุริยาเนาะ
ผมจะไปทำเป็นแกไปสู่ขอเอง
ฝากไอ้ขอดเด้อ
โอเคเลยองค์ชายไป ออกเดินทางเลยเฮาเนี่ย
บอกครับ
หลาย
ไอ้บอกไว้ก่อนเด้อสิบ่กินเด็ดขาดสมตำรั้วตำบักฮงนี่
เอาเดี๋ยวบัวคำสิต้มไก่ให้กินก็ได้
ต้มไก่ว่าเด้อบอกครับ
มันเป็นอย่างจ้า
ไอ้เป็นเก้าแม่น้องหลา
ฝากผลงานกอลำก่อนนี้ครับ กับพระเอกนิวมุกดา กับผลงานก่อน จันจารักที่คำชะโนด
ก่อนนี้ที่คำชะโนดรักหวานสองเราร่วมกันสาบาน ต่อหน้าศาลผูกพันสัญญา วอนปู่ศรีสุโธเป็นสักขีพร้อมยาปทุมมาโปรดรับรู้ในคำสัญญา ก่อนจากลา มุ่งหน้าเมืองไกล ลากเกี่ยว เป็นบ่เกี่ยวไหมเอแม่ ลากเกี่ยวก้อยกันสัญญาไว
กอดแม่กอดเลยก้อดเลยกอด
ว่าสิบ่ ลายใจ ยังจำได้อยู่หรือบ่ ละส่วนไอ้ใจโจดจอว่าเคยลืมมือนั้นยัง จำมันบ่หวั่นไหว ละสองเฮายัง บูชาเทียนถูกดอกไม้ ไปไหว้ปู่ย่านำกัน ละไปอายุใสละจอมขวัญจังบ่หัน ขึ้นมา พอ
สัญญารักจากคำชะโนดนิวมุกดา เฮ้เฮ้ ชะชะ ชะชะชะ
รู้ไหมอีกไกลเฝ้ารอยังหวังทักโทก่อยรักผูกพัน เพราะน้องคือคนสำคัญ ที่รักกันหวานชื่น ลืมคำสัญญาหรือว่าเธอไปเป็นอื่น ก็หวยตั้งตาหน้าคำชะโนดหวนคืน ไปคนหวนคืนสะอื่นนั่งกลืนน้ำตา ไว้วันบวงสวงนาคา ให้เขากลับมาทวงสัญญาอีกที คุกเข่าลูกของ ใส่ตามองเขาควงคู่จูจี มันเงาคู่เราไม่มี วันนี้ต้องมาเดียวได้
ชาเฮ้เฮ้เฮ้จ้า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 
ใส่แฟนอายบอกว่าฮักไหลบ่มีมือสีลายใส่แฟนอายบอกว่าฮักไหลบ่มีมือสีลายห่างเพียงไก่แต่ว่าจะอยู่ไกลแต่เคยบอกต่อกันให้เสือแม่นแม่นสิห่างกันดุดความจริงใจคือทศพลฮักกับคำแก้วเกิดปีแล้วนางกี้น้องพันเจ้าเคยบอกฮักอายฮักอายบ่มีมือนายนี่ กี่ภพกี่ชาติไม่อาจจะมีหญิงใดมาแทนที่ในหัวใจมอบไปให้เพียงแด่เธอที่คำชะโนดยังรอเจ้าอยู่เสมออย่าปฐมมาปู่ศรีสุทโธช่วยดลใจเธอให้หวนกลับมาพบเจอโลกยังตั้งตารอคอย เจ้าไปไหลล่องรอยยังคอยเฝ้าห่วงหาเบอร์เก่าเจ้าโทรมาก็ถูกมิดสัญญาณเฟซไลน์ก็เงียบหายไปอายคอยตาหวานปีใหม่เลยสงกรานต์หลอกคนดีที่สัญญาผ่านพ้นจนหน้าหนาวเฝ้าคอยสาวบ่เห็นมาเลยวันออกพรรษายังมา รอ คอย ใจลอยนางหอยคอยเกิดใจลอยนางหอยคอยเกิดแต่ยันนั้นจะบ่เห็นเจ้าจนคำคนใจดำคำชะโนดนัดไว้นัดไว้ไว้นัดไว้นัดไว้ ไปจ่อยสั่งมาถ้าเจ้าอยู่คำชะโนดกันทีถ้าคนเป็นคิดถึงเด้อเอานี่มันเหงาเต็มที่ นี่ทางไอ้ ผู้คอยน้องเอ้ย
อ้าว ยาวไปยาวไป
ขอบคุณแล้วว่าเจ้าน้องสาวเด้อ
เฝ้านอนคอยที่บางแคเก็บผ้าเก็บแพและที่นอนมอนมอนมุงมุงรับเงินเดือนจะพาเกลือนจากกรุงไปตามบักหุ่งที่บ้านนาของเรา ผ้าห่มที่งาพื้นเดิมกระเป๋าใบเดิมที่ให้มาแม่แม่แม่เรา ที่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาซื้อของจนเน่าปนผลไม้ลากไม้ พี่คงมีคนฟังมาอยู่แล้วนะถึงไม่มาพี่คงมีคนฟังมาอยู่แล้วนะถึงไม่มาของเคยถ่ายอยู่บางแค่สองคำหรือไปขี่รถบัมอยู่มอพุ่นคุ้มให้นอนห้องแอร์บ้านอยู่บางแคเมาจนแปะแข้งแดนให้เงียบพอมาเยี่ยมบางแคเลยปีกันไม่คืนหาพี่ตายแทบปอยัง เมื่อไม่รักจะนัดทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจแทบจะเป็นบ้าคลั่งหลอกกันจริงเพราะไว้สิงคนดังหลอกกันเล็ดยังมันได้ยังขึ้นมา เฝ้านอนคอยที่บางแคมันช้ำช้ำช้ำดวงแดรอตั้งหลายสัปดาห์พี่นัดน้องจะกลับเลิงนกทาหรือ ตายแล้วนะจังมิดจอยง่อยเงา พี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าพี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าเสาร์ธันวาเสาร์น้อยเสาร์ใหญ่หรือเสาร์ใดคือนัดเรื่อยตัวน้องก็เศร้าไอ้ได้เต้าลืมมาแล้วบ่ได้บักคอหรือบักขามอีดา เสียความบังสิเมื่อบานสิเมื่อ บาน ละนะ ขอบคุณพี่นิชาด้วยนะคะ